นิตยสารเก่งจริง งวดวันที่ 17 มกราคม ให้เลขเด่น 6 8 เลขชุด 2 ตัว 64 66 67 84 86 87 ชุด 3 ตัว 638 648 หวยเด็ด 5 เซียน งวดวันที่ 17 มกราคม ให้เลขเด่น 9 0 2 7 เลขชุด 2 ตัว 91 93 95 98 01 03 05 08 21 23 25 28 71 73 75 78 ในงวดวันที่ 30 ธันวาคม เลขชุด 2 ตัว 89 เข้า 2 ตัวล่าง คนชี้โชคงวดวันที่ 17 มกราคม ให้เลขเด่นบน 4 5 ชุด 2 ตัว 14 24 84 ชุด 3 ตัว 014 384 ล่างให้เด่น 2 กับ 9 ชุด 2 ตัวล่าง 23 93 27 97